ก็เพิ่นก็ติ๊ก นั่งนอนแล้วก็เย็ดข้านผู้เดียว
แม่นน็อตที่เขาจับมาแล้วมีแต่ตัวนั้นมันออกบ่ได้เนี่ยข้อยถามว่าเป็นหยังบ่เขาก็ว่าบ่เป็นหยัง
แล้วน้องเอาไปเอารถแล้วเนี่ย รถบ่กินมะม่วงนี่รถ
อยากดิ
มันเนี่ยจะส่งเนี่ยมันดูติ๊ก
เดี๋ยวช่องเต็มหมด เอ้ย ใช่ปะไว้นี่ น้องใช่น้องปะไว้นี่ก็ดู คุณเป็นบ่มีหันซากมาจิตัดทิมใส่บ่ ตอกมา
อันชักอันเป็นยัง
บ่เข้า
ชักบ่ได้
ที่เป็นหัวเนาะ ที่เด็กก็บ่ได้เข้าจักเทื่อ
เป็นน้ำเบ็ดบ่
เออ
เป็นน้ำท่านตัวนี้มาไฟนะ
มันไฟเป็นตัวแบตหันบ่เข้า
อืม
ไอ้บักเฟืองนี่กิบบ่แม่นไม่เนี่ย
น่ะ
อันเก็บแม่นนี่แม่น
น้อยๆเข้ามาน่ะ
อันนี้ชินๆบ่นึงทักหมดไว้บ่นึงหมดไว้อู้
ทั้งหมดไว้
อุดว่านี่อีแม่อีเสกเติมบัตรหนึ่ง บ่เข้าเอาบัตรหนึ่งกีกเติมเขา
เนี่ย
ยากแท้
เมสักเติมให้
อืม เบิ่งหนังจีน
ฟังเพลงเราสูงเด้อ ให้คุณฟัง
เอาเงินหมดตีหนู
จะสั่งเราไปนอนมันเลยเพื่อนดี
แล้วจะค่อยไปทิมเนาะ
เออทิมเดี๋ยวทิมมันเดียวก็ได้
เอาบ่ได้ซ้ำ
เงินหมดที่
อืม
เอา ไปทิมเด้อ
บอกว่ากินหมดก่อนค่อยทิมเนาะหิวไปแล้วเนาะ
ที่ไปที่
ฟังบ่เข้าใจกันเลย
อ่า
เต็มแล้วมันบ่ดังเอิดฉะนั้น มาลี
เต็มแล้ว
อืม
ยายเต็มแล้ว
อ้าววงบ่ได้ซ้ำ เอาเงินหมดต
ฮัลโหลี
โทรมา
บ่ยังยังอยู่ที่ เอาอิน อีนู่นดิ เออ บางคนบ่ได้ไปบ่ได้ออกไป
กำลังสิไป บ่นึงไป
มันนึงไป มันนึงจะออกไปล่ะ เออ <laughs>
เขาอยู่บนเหือนลุ่มนี้เนาะอยู่ลุ่มนี้บนห้วยเนาะ
เอาก็สุกเจ้าบ่ได้ห่อเอาไปนึง
บอกเขาไปซ้
เอาก็ ก็สุกก็อยู่นี่ มันเรื่องที่ออกไป กำลัง อยู่พอหวาน อยู่พอหวาน
แม่ไปบอกไอ้คุณไหมบอกคุณออกไปนะ
เอออยู่อันพอพอหวาน
อืมอยู่หันพระวาน
พอหวาน แฮ่เขาบอกซ้ำเฮือบ่ได้เอาเข้าเซอร์หันเขาสุกนะ
ติ๊ก ไปยังไง
บ่เรื่องที่ออก
แม่บ่เดียว
ได้ คนละ
สร้างโทษเนี่ยเนี่ยสร้างโทษกลับเนี่ยเนี่ย
อืม
เออ โทรหาไอ้เฟือง อ่ะคลิปนี้ลากันไป